เปลี่ยนระบบทั้งหมดเลยนะครับนี่เดี๋ยวนี่ เห็นไหมครับเนี่ย
ท่อมันขาด
ครับ เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย อันนี้คือ ท่อกาวาไนท์นะครับตัวนี้ทำไมมันขาดพี่แน็ก
เพราะว่ามันเป็นสนิมครับ
เห็นหน้าพี่แน็กเลยนะ เพราะอะไรเพราะว่าเราล้าง
ล้างแล้วก็
น้ำยากรีดน้ำยาครับเขาจะไม่กัดสแตนเลสจริงนะครับไม่กัดทองแดงจริงแต่กาวาไนท์กับสนิมเหล็กเขาจะกัดแล้วมันจะทำให้กร่อนเห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้ล้างไปกี่ครั้งแล้ว
สอง น่าจะ
7
4-5 ครั้งแล้วครับ
4-5 ครั้งครับมันก็เลยกร่อนเห็นไหม
ปีละครั้งอ่ะ
มันกร่อนนะครับมันเป็นสนิมเหล็กมันกร่อนนะแต่ว่าตัว evaporator ตัวนี้ครับ ตั้งแต่ปี60ใช่ไหมตัวนี้เนาะ60นะครับ มันมีโมเดลอยู่นะครับ ตัวเพจไม่เป็นไรนะครับมีปัญหาที่ท่อกาวาไนท์นะครับ ก็เลยเปลี่ยนทั้งหมดนะครับเป็นท่อสแตนเลสนะครับแล้วหลังจากปีประมาณ66 62อ่ะเราก็ประกอบเครื่องนะครับโดยใช้นะครับท่อสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับ